Zense บันเทิงมาแล้วค่ะ มาพร้อมบรรยากาศเบื้องหลังและตัวอย่างเล็กๆน้อยๆจากฮาไม่จำกัดทั่วไทย เรามาเริ่มความฮากันที่ฮาจังฮูกับชีวิตที่ต้องสู้ของน้องแจงมีนบุรี in the Phuket Island
นี่แหละ ชื่อน้องแจง น้องแจงเหรอ น้องแจงน้องแจง น่ารักเลยนะ
ตอแหล
ตอแย ตอชอบตอแยนอนไม่ค่อยหลับหรอกตอแยอยู่นั่นแหละ
แจงรู้จักพี่เจี๊ยบนานหรือยังจ๊ะ
เดี๋ยว เขาถามเมื่อไหร่ไม่ใช่ถามราคา
พอค่ะตอนนี้ร้อนเงิน
มาต่อกันที่ฮากลางกรุง ที่เกิดเรื่องขึ้นเมื่อตาต้าขับรถชนลุงรง งานนี้ต้องพึ่งพยานปากดี เอ้ย ปากเอกอย่างเขาคนนี้
ผมขับรถมาดีๆเขากระโดดชนรถผมจริงๆไหมครับพี่นะแล้วก็ชนผมกี่ครั้ง สองครั้ง มึงชนกูสองครั้ง ตรงนั้นมันมียูเทิร์นผมก็ยูเทิร์นกลับมาผมชนสองครั้งแต่ผมก็ลงมาดูเขาใช่ไหมครับ แล้วพี่รู้หรือเปล่ากระดูกผมหักกี่ท่อน
แล้วมาหาอีหลีเด้อมาหาแบบเพ้อเพ้อลอยๆ ไปกับเขาคนนี้ ตลกหน้าเคลิ้มเฉลิมปานเกิด
แต่เนี่ยเก่งนะ ยังดูดอยู่ด้วยแล้วก็มาเล่นด้วยอะไรเงี้ย มันต้องสม่ำเสมอร่างกายเราต้องอย่าพร่อง รักเขาไว้สิโลกสีเขียว
ก่อนจะปิดท้ายกันที่ฉากฮาตอนย้อนที่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแจงต้องมารับบทเป็นภรรยาอาจารย์นุ้ย งานนี้ถึงกับหมดความนับถือกันเลยทีเดียว
อ้าว นี่แกเล่นเป็นอะไรเนี่ย
ฉันเล่นเป็นแม่ ฉันเล่นเป็นเมียเธอน่ะ
เล่นเป็นเมียพี่
ใช่
มันมาด้วยไหม
มันไม่อยู่
อ้าวไม่อยู่ก็จัดได้สิอย่างเงี้ย
เราก็ทางนี้เนี่ยเหรอ ได้หมดเลยนะเราอะ
น้องนุ่งนะ
ถ้าน้องไม่นุ่งล่ะ
ไม่นุ่งแล้วก็แหม่ก็มีบ้างนิดหน่อยเนี่ย
กูอุตส่าห์หลงเรียกอาจารย์อยู่ตั้งนาน
มึงกับผัวมึงก็ไม่ได้เคารพกูเท่าไหร่
นี่แค่ตัวอย่างที่เราคัดมาเรียกน้ำย่อยคุณผู้ชมเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากฮาแบบจัดเต็มทั่วไทย วันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ เวลาดี 10 โมงเช้าเป็นต้นไป แล้วเจอกันทางช่องวัน 31 ห้ามพลาดค่ะ